ขอเสียงกรี๊ดให้กับทั้งสามท่านอีกกันสักครั้งได้ไหมครับ
เอาเลยค่ะช่วงนี้นะคะเตรียมตัวเลยนะคะสำหรับใครที่ได้รับคูปองไปนะคะที่จะได้ถ่ายรูปกับศิลปินนะคะมา
ใช่แล้ว
standby ทางด้านหลังเวทีนะคะพร้อมกับบัตรนะคะที่เราได้แจกไปให้
ครับผม
โอเคนะคะสำหรับขอขอบคุณนะคะสำหรับ dealer จากร้านเสรีชัยนะคะและอีกหนึ่งร้านค่ะสำหรับ dealer ของเรานะคะร้านวัชรศักดิ์ค่ะ
ครับผมขอเรียนเชิญเลยครับ
ขอเรียนเชิญด้านบนเลยค่ะ สำหรับVIP ของเรา
กล้องนี้นะครับ กล้องนี้นะครับกล้องนี้นะครับ
ค่ะถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะเดินลงทางด้านซ้ายของเวทีเลยนะคะ ถ่ายรูปเสร็จแล้วเดินลงทางด้านซ้ายเลยนะคะ30ท่านนะคะตอนนี้นะคะยังไม่ครบเลยนะคะมารายงานตัวด่วนเลยนะคะไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะอดถ่ายภาพได้นะคะเพราะว่าศิลปินของเราก็มีต้องเดินทางกลับนะคะ
มีมาถ่ายรูปด้านนี้นะครับ
เชิญค่ะ 30ท่านนะคะ standby ด้านหลังเลยนะคะ ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะเดินลงทางด้านซ้ายมือของท่านเลยนะคะเชิญค่ะขึ้นมาเลยค่ะ30ท่านนะคะ standby ด้านหลังเลยนะคะ ถือคูปองสีม่วงมาเลยนะคะที่เราแจกไปนะคะในช่วงแรกนะคะถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะเดินลงทางด้านซ้ายมือเลยนะคะ แล้วก็รอรับรูปได้เลยค่ะ โอ้โหนะคะสุดยอดเลยนะคะแฟนคลับ ค่ะเดินลงทางด้านซ้ายเลยนะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วลงทางด้านซ้ายมือเลยนะคะ
กล้องนี้นะครับกล้องนี้นะครับกล้องนี้นะ
สำหรับท่านใดนะคะที่ถ่ายรูปไปแล้วนะคะ
กล้องนี้นะครับกล้องนี้นะครับกล้องนี้นะครับ
สำหรับท่านใดที่ถ่ายรูปไปแล้วนะคะรอรับรูปได้ทางด้านหน้าบูธของเรานะคะ ทางด้านหน้าบูธของเรารอรับรูปได้เลยนะคะ
กล้องนี้นะครับกล้องนี้นะ กล้องนี้นะครับกล้องนี้นะครับ
ค่ะ ถ่ายเสร็จแล้วนะคะเดินลงทางซ้ายมือเลยนะคะ โอ้โห นะคะเรารับรูปได้ทางด้านหน้าบูธของเราเลยนะคะ
กล้องนี้นะครับ
ตายแล้วสงสารน้องฉัน
ท่านใดที่ยังไม่ได้รายงานตัวนะคะตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะปิดแล้วนะคะถ้าเกิดมารายงานตัวช้านะคะจะไม่ได้ถ่ายรูปนะคะทั้งที่ท่านได้สิทธิ์นะคะรีบมาแสดงตัวด่วนเลยนะคะ
กล้องนี้นะครับกล้องนี้นะครับ
เอามาเป็นคู่
เชิญมองกล้องตรงกลางนะคะกล้องเดียวนะคะกล้องตรงกลางนะคะคุณพี่ที่ใส่เสื้อสีดำนะคะจะเป็นกล้องนี้นะคะที่จะได้รูปถ้าท่านมองกล้องอื่นนะคะก็จะไม่เห็นนะคะกล้องเดียวนะคะกล้องตรงกลางนะคะ เสร็จแล้วลงทางด้านซ้ายเลยนะคะ นะคะน้องนะคะน่ารักมากเลยนะคะจังหวัดชลบุรีนะคะชอบฟังเพลงแนวนอนนะคะจำไม่ลืมเลยนะคะชอบฟังเพลงแนวนอนและแนวตั้งนะคะ เรียนอยู่ชั้นล่างด้วยนะคะและชั้นบนด้วยนะคะน่ารักมาก
น้องซาน
ๆค่ะใครไม่ได้รายงานตัวนะคะด่วนเลยนะคะตอนนี้เราจะปิดแล้วนะคะถ้ามารายงานตัวช้านะคะจะไม่ได้ถ่ายรูปนะคะกับศิลปินที่ท่านชื่นชอบนะคะ มองกล้องตรงกลางนะคะกล้องตรงกลางนะคะคุณพี่เสื้อสีดำนะคะกล้องตรงกลางนะคะ มองกล้องตรงกลางเลยนะคะ เสร็จแล้วเรารับรูปได้ที่ทางด้านหน้าของบูธเราเลยนะคะ
กล้องนี้นะครับ โอเคครับ
นะคะเรารับรูปได้ด้านหน้าเลยนะคะ
กล้องนี้นะครับกล้องนี้นะครับ
โอเคนะคะถ่ายเสร็จแล้วลงทางด้านซ้ายของเวทีเลยนะคะ ค่ะขยับขึ้นด้านหน้านิดนึงนะคะ
ครั้งไม่เคยคุยกันในนานเหมือนไฟกับน้ำมัน แล้วก็ประหลาดใจไม่รู้ว่าทำไม สุดท้ายจึงยอมให้กัน